น้าด่วนครับ ผมว่าอันนั้นเขาขี้โกง มันด่าผม อะไรนะ ผมไม่ด่า อันนั้นเขาไม่ด่านะ ด่าดิ ผมบอกแล้วว่าเขาไม่ด่า ด่าดิ เออ ตีผมทำไมอ่ะ นายด่าฉัน ขี้โกงไม่ดี เขาไม่ขี้โกง นายโดนยิง เออ ไม่โดนจัด เดินออกไป นายด้วย นายโดนจัด ผมไม่ทำผิดนะครับ เออ ได้ ยิงแล้วนะ เฮ้ย ยิงแล้วนะ น้าด่วน หายรอ มีเน้นปิว ดึบดึบเปล่า ผมดีไป อู้ เจ็บ โอ๊ย เจ็บตูด หายละ โอ๊ย ไม่ไหนวะ ไม่มีแล้วครับ โอ้ย ตายแล้ว เยี่ยมเลย